สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานสวัสดีครับป้าฝอย นี่ครับ ในบ้านเก่านะครับนี่ตั้งแต่อยู่ระยอง
ถุงทอง
อุ้ยเห็นหน้าเหี่ยวเจ้ามาใกล้หลาย
อุ้ยไม่คิดว่าจะอยู่ถึงวันนี้เนาะ
เอออายุยืน
ยืนยืน
เอาแม่ยายเด้
อุ้น
ถึงเฮียน
ทองอะไรญี่ปุ่น
โอ
นี่ครับ
้
ป้าฝอย
ถุงทองเอาเงิน
นะครับป้าฝอย นี่นะครับที่อยู่ระยองมาก่อนแล้วก็โอ้ยไอ้ไอ้นั่นไม่พูดถึงหรอกเกะกะเบื้องฟิล์มกล้อง ตัวมอน
เงินหลาย
ก็ ตัวมอนก็วันนี้เอามาช่วยงาน พอดีจะ ย้ายต้นไม้
จากปากข้างคุณ
ย้ายต้นไม้ทำอะไรแบบวันนี้
ถ้ามีอย่างเนี่ยบอกกันบ้าบ้า
เดี๋ยวย้ายต้นไม้
มีมีงานอย่างอีก
นี่ไง นี่ไง ย้ายออกจากนี่
ปลูกต้นไม้ ขุดหลุมปลูกต้นไม้
โอ้เป็นเกษตรกรอีกแล้ว
เออ เนี่ยพูดตะกุนะเดี๋ยวจะเอาตัวมอนมา
สิให้มาเบิ่งหลานหน่อย
ป้าฝอยนี่ก็เดี๋ยวให้มาดูแป้งร่ำกับ
ถุงทองเอาเงิน
ถุงทองออมเงินนะครับ
ก็คือ
วันที่จะไปไปไปมุกดาหาร ก็ให้ป้าฝอยมาดูหนึ่งวัน
ป้า
นะครับ
ดนี่คือการมองนอนดีกว่าอันย้ายตัวนี้
ว้าย
แล้ว
อีหยังก่อ
มันมีหมองนอนดีกว่าข่อยพุ่นน่ะ
ป้า ตี มองอ๋อมองนอนมันดีกว่าเจ้าตีผ้าห่มนวมนะครับ
เออ
ถุงทองออมเงิน ป้าฝอยบอกว่าที่นอนป้าฝอยบอกว่าที่นอนถุงทองออมเงินดีกว่าที่นอนป้าฝอยอีกว่างั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวจะไปเอา แป้งร่ำก่อนนะครับ
ใหญ่เติบแล้ว
นั่นนะมันสิแลน้ำก้นพอมัน มักแลน้ำก้นพอ
นะยังยืนกินอยู่
อืม
ว่ามันผิดเวลาบ่
บอ
จังมาไปนะ
เดี๋ยวก็ไปหมอคิดว่าหมอมีค่าเสือกอยู่นะหมอไปบ่ได้นะ เขา เขาบ่ฮู้ว่าพอเขาปลดเสือกแล้ว คิดว่าพอบ่ทันปลดเสือก
มื้อนั้นอันไปฟ้อนอันเจ้าก็เห็นเห็นตัวข่อยอันเพิ่นกำลังอันเฮ็ดอันผ้าเขานั่นเขาว่า
อืมแต่งเขาไอ้เพศน่ะบ่
จ้า
อ๋อ
ไปคนละที่กับอันไอ้นี่ไปเลย
อ๋อ
เอามาแล้ว
อ่ามาแล้ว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  มาแล้ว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 เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย วิ่งกระฉูดเลย
ตามกล้องเด้อ้
โอ อะเอ๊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 ะ <laughs> มีการเบรกหยอกแม่ด้วยเออมีการเบรกด้วยเนี่ยฮะ
โอ้ย
เลี้ยงงัวได้หมากันยังเหรอ สิเป็นหมาแล้ว
มาค้ำมาคูนให้ติ
อันน่ะ อืมอืม
บอกเลขเด้อ
<laughs> อ่ะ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 
บอกเลขพ่อกับแม่เด้อ
อ่ะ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 โน่นโน่นโน่น
เราเมีย
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปกินกล้วยไป
มา
เดี๋ยวจะมามัดทั้งที่ ปล่อยเฮ็ดห่วงไว้ตั้งนี้พอดี
เออก็ดีอะไรกินซ้ำนั่น
นี่ โอ้เดินวน เนี่ยเจ้าก็อ้อมมังซี่ล่ะอ้อมธรรมดาเจ้าก็อันนี้สอดเข้านี่โอ้ย ไปน้ำลาย เดี๋ยวจะไม่ต้องเฮ็ดเฮ็ดจอมเฮ็ดจังซี่มันจะสิหมุนได้ แล้วก็อันนี้มาสิ เพราะว่าถ้าไปอันนี้ยาวปั๊บมันก็ล็อกคือเก่า
เออ
เราเฮ็ดเฮ็ดแบบมันลุกเอาแบบนี้ แค่นี้ก็อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยแค่นี้ล่ะ มันก็สิหมุนอ้อมไปอ้อมมาได้
เอาไปกินกล้วยไปกินกล้วยอย่ามาดม จะได้มา
<laughs> นี่นะมันจะงับเจ้าได้เหรอ
เอามื้อเช้านี่ก็กระตื่นตีสามคือกันมาล้างถ้วยคือกันเฮ็ด
เออ คือข่อยละลูกสาวละ เป็นลูกชาย
ตื่น ตื่นมาหยังแล้วตีสาม
เอาน้ำมันมาไหลคันตื่นสวยเฮ็ดสวยนั่น
เออเขาจะไปปิดน้ำ
ปานนั้นบ่
อัน
ป๊า บัดอยู่นี่มันบ่อึดน้ำ
สายอื่นน่ะหลายอยู่มันมีแต่สายอันทั้งเฮียนข่อยนั่นน่ะมันบ่อันนั่น
อืม อืม
พระเจ้าเปิดคือจังเป็นระบบอ่ะนะ
อืม
แบ่งให้บ้านนั้นแล้วก็แยกบ้านนี่กันส่งที่เดียวพร้อมกันมันคือหน้ามัน
ตาย
ไอ เขาเครื่องบทันมั้ง
ตายบังคับให้คนตื่นแต่เช้าตัวนี้
โอ้ยมาข่อยว่าอั่น เฮ็ดขี้ร้ายขี้ขลาดเนาะ
เอาจะจูบเจ้าอะไรป้าไฟ
มันมักเอาหัวไปส้นดากยามเราเฮ็ดงานอยู่นั่น
โอ้ยแล้วจะหอมแก้มป้าไฟเหรออย่าเลย
อย่าดื้ออย่ามึนเด้ออยู่นำเพิ่นน่ะมาเป็นลูกเป็นเต้าเพิ่นน่ะ
ข้าเสียข่อยว่ามันหอมเจ้าอีหลีแล้วอย่าดิ
เพิ่นบ่ฮักบ่แพงเด้
เอา มันเอิ่มขอกินปลาเซนคันเฮาบ่ให้นี่ก็โมโหดิเอาหัวดันเฮาอุ้ยทั้งดันทั้งกระทุ้งพู้นเด้อคันมันบ่ได้กินดังใจมัน
อันปลาเซ็นน่ะ
ปลาเซนของของหมาน่ะซื้อมาให้หมาน่ะ มันมักกิน
โอ้
คันขอแล้วบ่ให้นี่หงุดหงิดเด้อ
เดี๋ยวมาถีไปแถวนี้ได้บักโตหลงกิน
<laughs>
อันตะกี้ข่อยเคยเลี้ยงเด้องัวน้อยอันเอานมให้มันกินมันท้องอืด
อือ
คันเฮาสิขึ้นหัวคันไดตะกี้มันก็สิขึ้นอันไปจู้ตุตุอยู่หัวคันไดนะ
เออสิขึ้นนำเรา
เอาอันเอาเข้าไป เอาเข้าไปสมนมให้กินมันท้องอืด
เอ้ยหาเฮ็ดเนาะ
เออตะกี้บ่ฮู้จักหลักการเนาะ
<laughs>
เอาว่านให้มันกินก็ท้องอืดด้วยกัน นี่ ให้มันขี่เร็วเลยเอาแตงโมให้มันกิน
เมืองมันมียาเปลือกมันมียา
บอกมันกินเข้าไปมันขี่
กินแอปเปิลพุ่นเด้อกินแอปเปิลกินสาลี่กิน
ออกเลย ปวน
พวน
แก้วมังกรพุ่นเด้อ
โอ้
<laughs>
ไปมาเป็นบักโตแทนเดี๋ยวจะไปเป็นงู
เออ
เงิน
แล้วก็กินกล้วยมื้อละหกหวีพุ่นน่ะ
อือ
อืม คันพาไปพาไป
ไม่บอกกินดีปานนี่เนาะ
พาไปกินยามันนี่ก็กินแยบๆๆๆพอได้หยำซื่อๆ ปลูกหญ้าหวานให้ก็บ่กินเว้าแล้วก็ไปตัดมาตัวม่อนนั่นน่ะหญ้าหวาน
หา
ไปตัดหญ้าหวานมานั่นเจียปลูกไว้หั่นเอามีดไปตัดเอา
ที่ไหน
อายุ
ตัดไอ้จำๆเด้อให้มันเกิดใหม่ให้มันแตกใหม่
ก็เฮ็ดเหลือไว้ได้ต่อครับผู้แม่นบอก
เออเหลือแต่ตอ เอามีดไปซอยเอามา
นี่แหละนี่บอก
เออมีดบางก็ได้นั่นน่ะเสียบอยู่หั่นน่ะ กินไปบ่อึดกินน่ะ
มันเป็นดินค้างได้นี่
ดินมันบ่ค่อยดีปานใดมันเป็นดินไอ้ขี้หินแห่
เอาจังซี่เนาะ
อันหนูว่าหญ้ามันบ่ค่อยขึ้นนะหนูก็เลยเอาดินหินแห่มาถม
อ๋อ
ว่า
เด็กมัน
เพื่อนร้องหาแล้วลูก อ่าเพื่อนร้องหาแล้วนน
พูดหมู่เห็นแล้วได้ยินบ่
เพื่อนร้องหาแล้วนนแป้งร่ำได้ยินไหม อืมแป้งร่ำได้ยินไหมเพื่อนร้องหาหนูแล้วนน
เอาฟางไปวางฟางไปกบแล้วก็เอาพวกนี้ไปหว่านมันเกิดเหรอตรงที่หว่านเที่ยวก่อน
ปั่นหนาๆ
อืมหนาตึ๊บเลยแหละ
ให้มันขึ้นหนาๆที่สำคัญน้ำต้องแฉะมันถึงขึ้นไว
นั่นแหละ ฉีดทุกวันอ่ะ เกิดเหรอเต็มเลย
อนาคตจะหว่านรอบรั้วให้หมดเลยรอบพื้นที่เลย ให้มันกระจายไปทั่วพื้นที่เลย อันเก่าตายแล้วอันใหม่มันก็ขึ้นมาทันอย่างเงี้ยให้มันเกิดให้มันทันกัน
ต้องมานั่งบี้อันนี้ไว้ก่อนให้มันรวมสีรวมสีรวมอะไรนั่นนะ
อยากได้สีขาวกับสีเหลืองเยอะๆมันไม่ค่อยมี
พอเอาตัวเดียวก็เกิดเด็ดมากอยู่
นั่นนะสีขาวสีเหลืองมันไม่ค่อยมีมันเป็นน้อย
ปกติอยู่บ้านเฮ็ดหยังป้าฝอย
โอ้ยเรียกข่อยหลายแต่เฮียเอ้ย
อยู่บ้านน่ะนะ
จ้า
เอ้าเจ้าเฮ็ดหยังคือว่าอีเวียกหลาย
ตำหูก
โอ้ย ตำหูนี่นะ
อันแล้วล่ะตำหูก ยังเก็บของฟืนรับจ้าง
โอ้
เข้าห้องน้ำ
แต่ตอนแรกเอาฟางของแป้งร่ำตัวนี้ไปห้องไว้ฝั่งโน้นมาเลย
อืม
เดี๋ยวสนิทไปวางต่อ มันต้องมีฟางเก็บความชื้น
ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจช่องภูผาชัยใจสารด้วยนะคะ ทักไลน์ แอท ที พี สกิน Official ตัวที่เบอร์ถึงก็สองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกค่ะ สั่งในนามช่องภูผาชัยใจสารนะคะ และกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านด้วยค่ะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ สอนการดูแลแป้งร่ำนะคะ ให้กับ ป้าฝอยนะคะ ป้าฝอยซึ่ง ก็เป็น คุณป้าที่เคย อยู่กับน้องมนนะคะ ที่ระยองนะคะ ก็คือเป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านเป็นผู้ดูแลบ้านให้น้องมนที่ระยอง ก็เลยให้ป้าฝอยมาช่วยดูแลแป้งร่ำในช่วงที่น้องมนกับแอดชัยจะไป ฟังคำตัดสินที่ศาลมุกดาหารนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็เลยฝึกให้ป้าฝอยดูแลน้องๆ ดูแลถุงทองออมเงินแล้วก็แป้งร่ำค่ะ ก็ป้าฝอยก็เคยอยู่กับน้องมนกับแอดชัยมาก่อน ก็คุ้นเคยกันเหมือนญาติพี่น้องนะคะ ก็อยู่กันแบบพี่น้องนะคะ ญาติๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ